คิซี่ โอเค เฮ้ยน่ารักอะ ซื้อของขวัญวาเลนไทน์ป่ะ พาคุณผู้ชมมาร้าน Tiffany Co ที่สาขา Emporium นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขา launch collection ใหม่นะ
ชันเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็น new collection ของ Tiffany เลยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งมีpendant necklace แหวนข้อมือนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งมีเพชรแล้วก็ไม่มีเพชรด้วยครับ ซึ่งมีหลากหลายมากเลยครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ใหญ่ไหม อันนี้ใหญ่ไหมโนล่าได้มีอะไรให้ เอาละค่ะพี่โนล่าเดี๋ยวเราไปถ่ายสติกเกอร์กันไหม ถ่ายสติกเกอร์กันเนอะหนูชอบใช่ไหมโอเคไปเลยค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหม นี่เห็นไหมมีพี่โนล่าข้างใน
ใจเชียว
บอกสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nola's Family เย้ วันนี้หนูมาพร้อมกับหมูปิ้งนะคะ ไปช้อปปิ้งป่ะ ช้อปปิ้งที่ไหนอะ Emporium อู้โอเค เดินเดิน แชมเปญ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ปิ้งปุง โอเค ที่ไหนนะคะ Emporium ใช่ไหม
โอมาโ
มาหามานี่มา โอ้ร้านนี้ใช่ไหมคะที่พี่โนล่าจะพาคุณแม่มา ใช่ไหม พี่โนล่าจะพาหมามิมาทำอะไร ซื้อของขวัญวาเลนไทน์ป่ะ อ๋อซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้หมามิซื้อให้เหรอคะ ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหมามิจะเข้าไปซื้อให้นะ ค่ะ
I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before.
วันนี้นะคะก็เป็น Nola Family Special แบบเป็นเทปพิเศษนะคะ ที่อยากจะพาคุณผู้ชมมาร้าน Tiffany Co ที่สาขา Emporium นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขา launch collection ใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า collection ใหม่จะสวยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ พี่โนล่า ว้าว นี่เขามีซุ้มดอกไม้ด้วย สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยใช่ไหม
น้องกาโนล่า
นี่พี่โนล่ามาดูคอลเลคชันใหม่กัน
เจนี่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
นี่คอลเลคชันใหม่เขาเรียกว่าคอลเลคชัน Not ใช่ไหมคะทิฟฟานี่
Not Collection ครับตัวนี้
นี่คุณแม่ก็ใส่มาด้วยนะคะ สวยไหม <laughs> มีอะไรบ้างเอ่ย
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Not Collection เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็น New Collection ของ Tiffany เลยนะตอนนี้นะครับซึ่งใน collection นี้ก็จะมี pendant necklace แหวนข้อมือนะครับซึ่งก็จะมีทั้งมีเพชรแล้วก็ไม่มีเพชรด้วยครับซึ่งมีหลากหลายมากเลยครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่โนล่าซื้อให้หม่ามีไหม นี่พี่โนล่าซื้อให้หม่ามีหรือหม่ามีต้องซื้อให้พี่โนล่า Happy Valentine Day ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ว้าวสวยจังเล
ตัวนี้จะเป็น Yellow Gold นะครับ
ย นี่สวยไหมคะพี่โนล่าสวยไหม สวยๆไหมคะ พี่โนล่าใส่ได้ไหมเนี่ยใหญ่ไปปะ ใหญ่ไปปะ
ถ้าตัวนี้ก็จะ match กับข้อมือนะครับตัวนี้เป็นสี
มามีดูดิ ใหญ่ไปไหม
Rose Gold
ว้าวใหญ่ไปปะ ใหญ่ไหม อันนี้ใหญ่ไหมอันนี้อ่ะ แต่วันนี้ ลูกสาวอยากจะมาเลือกของขวัญวันวาเลนไทน์คุณแม่มีอะไรพิเศษไหมคะ
ก็จะมีเป็น
<laughs> มีไหมอะไรดี
ตัวนี้สำหรับคุณแม่นะครับแล้วก็
อ่าฮะแล้วมีให้คุณลูกไหม
คุณลูกมีแน่นอนครับเดี๋ยวแบงค์ขอเวลาหาให้สัก2 วินะค้รับ
ได
A few moments later.
อุ๊ยพี่โนล่าพี่มีอะไรให้ ว้าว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 พี่กบบูม
จะเป็นตัวนี้เลยครับตัวนี้จะเป็น
ี
น้อง Teddy Bear นะครับ Return to Tiffany
โอ้ยน่ารักมาก เล
Classic Love Bear นะครับ
ย นี่มีนี่ด้วยนะ มี love ด้วยพี่โนล่าดูสิเห็นไหมทิฟฟานี่น่ารักมากดูสิ น่ารักนะอ่ะอุ้มไว้ baby เอา baby กลับบ้าน โอเค
<laughs>
นี่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะโหลดน้องหมี Tiffany Bear มาดูกันนะคะ นี่ น้องหมีเหมือนกันไหมพี่โนล่าเหมือนกันไหมคะเหมือนไหม เหมือนหมีหนูไหมเหมือนเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็เข้าไปที่ Line Official ของ Tiffany ได้นะคะนี่เลยค่ะ @tiffanyandcoth นะคะแล้วก็เข้าไปโหลดน้องหมี Tiffany Bear ได้เลยค่ะนี่ น่ารักไหม
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving.
เอาละค่ะพี่โนล่าเดี๋ยวเราไปถ่ายสติกเกอร์กันไหม ถ่ายสติกเกอร์กันเนอะหนูชอบใช่ไหมโอเคไปเลยค่ะ เย้ พี่โนล่ายืน
Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down.
คิดดี
It's what you're doing, making me feel like
เย้น่ารัก
and when you're moving,
เสร็จแล้วเราก็มา เลือกสติกเกอร์
Else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion.
เฮ้ยน่ารัก อ่ะ
Going crazy for you.
ให้เรา ถ่าย
Eyes blue like the ocean. I can see you want this too.
<laughs> สแกน QR code
'Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know that I ain't playing no games, baby, you won't change.
โอเค โอ้ยน่ารัก
I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you
น่ารักไหมคะ น่ารักไหม นี่เห็นไหมมีพี่โนล่าข้างใน วันนี้นะคะเจนนี่กับโนล่าก็ถ่ายสติกเกอร์เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากได้น้องหมีอย่างนี้นะคะ สติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Tiffany Co TH ได้นะคะสำหรับวันนี้เจนนี่กับโนล่าก็ต้องไปแล้ว Happy Valentine's Day ทุกคนนะคะ bye bye โนล่า kissy kissy <laughs> bye bye ด้วย bye bye bye
เฮ้กลับบ้านกันดีกว่า
ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ของขวัญของน้องโนล่านะคะค่ะนี่ก็เป็น
อ๋อขอบคุณนะคะ
Happy Valentine's Day ของคุณเจนนี่นะ
ว้า วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายพี่โนล่าสิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ